เอ พี เค โฟร์ อย่า โอ ซี ครับ
คนอย่างเราได้แต่ยืนมองดูเขารักกัน จะให้ทำไงได้ก็เราไม่หล่อไม่ได้ดัดฟัน คงไม่ใช่สเปคเธอเพราะว่าตัวเราก็ยังดำ เพราะที่ข้างๆเธอนั้นไม่ใช่ฉันแต่ว่าเป็นมัน
คนที่ยืนข้างเธอคงไม่ใช่ฉัน คนที่ฝันไว้ในใจคงไม่ใช่ฉัน คนที่เธอต้องการก็คือมัน งั้นขอให้สมหวังละกัน คนที่ยืนข้างเธอคงไม่ใช่ฉัน คนที่ฝันไว้ในใจคงไม่ใช่ฉัน คนที่เธอต้องการก็คือมัน งั้นขอให้สมหวังละกัน ขอให้เธอสมหวังกับคนที่เธอต้องการ ขอให้ได้รักกัน ขอให้คบกันนานๆ เพราะตรงนั้นไม่ใช่ฉันเลยทำได้แค่ยืนมอง เธอก็เหมือนกับดวงจันทร์ได้แค่มองแต่ไม่ได้ครอบครองอ่ะ
คนอย่างเราได้แต่ยืนมองดูเขารักกัน จะให้ทำไงได้ก็เราไม่หล่อไม่ได้ดัดฟัน คงไม่ใช่สเปคเธอเพราะว่าตัวเราก็ยังดำ เพราะที่ข้างๆเธอนั้นไม่ใช่ฉันแต่ว่าเป็นมัน
คนที่ยืนข้างเธอคงไม่ใช่ฉัน คนที่ฝันไว้ในใจคงไม่ใช่ฉัน คนที่เธอต้องการก็คือมัน งั้นขอให้สมหวังละกัน คนที่ยืนข้างเธอคงไม่ใช่ฉัน คนที่ฝันไว้ในใจคงไม่ใช่ฉัน คนที่เธอต้องการก็คือมัน งั้นขอให้สมหวังละกัน ขอให้เธอสมหวังกับสิ่งที่เธอได้เลือกแล้วก็เพื่อนไม่ได้เลือกไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเพื่อนนะเบบี้พอกันทีแล้วแบบนี้โอเบบี้หรือว่าเราไม่ได้หล่อเบลซี่ล็อกซี่ให้สมหวังพอกับฉันเพียงแค่นั้นพอแค่นั้นจบแค่นั้นไม่ต้องล้างอยากให้ฟักไม่อยากทักเพราะเธอครับโทรไม่รับโปรดสดับฟังเพลงนี้หน่อยครับ
คนอย่างเราได้แต่ยืนมองดูเขารักกัน จะให้ทำไงได้ก็เราไม่หล่อไม่ได้ดัดฟัน คงไม่ใช่สเปคเธอเพราะว่าตัวเราก็ยังดำ เพราะที่ข้างๆเธอนั้นไม่ใช่ฉันแต่ว่าเป็นมัน
คนที่ยืนข้างเธอคงไม่ใช่ฉัน คนที่ฝันไว้ในใจคงไม่ใช่ฉัน คนที่เธอต้องการก็คือมัน งั้นขอให้สมหวังละกัน คนที่ยืนข้างเธอคงไม่ใช่ฉัน คนที่ฝันไว้ในใจคงไม่ใช่ฉัน คนที่เธอต้องการก็คือมัน งั้นขอให้สมหวังละกัน
คนอย่างเราได้แต่ยืนมองดูเขารักกัน จะให้ทำไงได้ก็เราไม่หล่อไม่ได้ดัดฟัน คงไม่ใช่สเปคเธอเพราะว่าตัวเราก็ยังดำ เพราะที่ข้างๆเธอนั้นไม่ใช่ฉันแต่ว่าเป็นมัน
คนที่ยืนข้างเธอคงไม่ใช่ฉัน คนที่ฝันไว้ในใจคงไม่ใช่ฉัน คนที่เธอต้องการก็คือมัน งั้นขอให้สมหวังละกัน คนที่ยืนข้างเธอคงไม่ใช่ฉัน คนที่ฝันไว้ในใจคงไม่ใช่ฉัน คนที่เธอต้องการก็คือมัน งั้นขอให้สมหวังละกัน